ไปตรงนู้น
เฮ้ย ทำบ้าอะไรเนี่ย มาผลักหัวผมทำไม
ไป จุนมืออะไรเรา ไปนั่งดิ
จ้า
เฮ้ย หาก๋วยเตี๋ยวเข้า
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย กินมืออะไรไปนั่งดิ
จ้า
อี
พลอยแกเป็นอะไรอ่ะ
เออฉันเจ็บก้นนิดหน่อยนะเอมี่
หรอเดี๋ยวฉันดูให้ โห ถ้างั้นไปทายาในบ้านฉันไหมฉันมียา
เออ ไม่ต้องก็ได้แก
พี่มิงพี่มิง
ว่าไงครับเอมี่
พี่มิงเป็นอะไรอะคะท่าทางดูเจ็บก้น
เออคือว่าเออ
สาม
ฉันหายต้องถามว่าเธอเป็นใคร
ฉันนั่นแหละต้องถาม ว่าเธอเป็นใคร
ฉันจะบอกให้ก็ได้ฉันคือเอมมี่ภรรยาของพี่อาร์มที่ต้องเข้าพิธีแทนเธอในวันนี้ไม่ใช่เธอ
สามสองหนึ่ง action
เอาเงินมาด้วย เอาเงินมาด้วย เฮ้ย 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 เฮ้ยตบให้
สามได้ไงวะ
สามสองหนึ่ง action
รู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว ลูกค้าคะขายเท
สามสองหนึ่ง
ลูกค้าคะขายเทขายโละสินค้าเกรดพรีเมียมค่ะ ใครอยาก เอฟ เอฟ ได้เลยนะคะ ดูสิคะถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยคงไม่มี ลูกค้ามายืนเลย
สามสองหนึ่ง
ดูสิคะถ้าสินค้าไม่ดีจริงเนี่ยเอาใหม่ไป
สามสองหนึ่ง
ถ้าสินค้าไม่ดีจริงเนี่ยคงไม่มีลูกค้ามายืนรออหน้าร้านแบบนี้นะคะ
สามสองหนึ่ง
ใครจะ F รีบ F นะคะถ้าช้าเดี๋ยวหมดอดไม่รู้นะ นี่ มาเอะอะเสียงดังโวยวายอะไรฮะถ้าคิดจะมาก่อกวนร้านฉันแล้วก็เดี๋ยวฉันจะเรียกตำรวจมาลากของพวกแกออกไปให้หมดเลย เย็บมือไม่ได้เย็บจักรและที่สำคัญเป็นผ้าเมียแคช
สามสองหนึ่ง
เป็นผ้าเมียแคช
จริงหรือเปล่าป้า
เอาก็จริงนะสิเนี่ยเป็นผ้าเกรดดีเกรดที่นารานักแสดงลาลา
สามสองหนึ่ง
เนี่ยเป็นผ้าเกรดดีเกรดที่ดารานักแสดงเขาใช้กันน่ะ อืมตกลงเนาะ